สวัสดีครับ ผมณรงค์กรคำพรหมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Welcome to Electronic นครนายก Technical College แหล่งความเป็นเลิศด้านอิเล็กทรอนิกส์ แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคนครนายก มุ่งเน้นการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นักเรียนทุกคนจะได้ฝึกทักษะจริง ใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย พร้อมการถ่ายทอดความรู้จากครูผู้มีประสบการณ์ที่นี่ เราส่งเสริมให้นักเรียนสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ สมาร์ทโฮม และเทคโนโลยี IoT เพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมยุคดิจิทัล นักเรียนของเราได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ พร้อมสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศให้กับวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง นอกจากความรู้และทักษะทางวิชาชีพ เรายังปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และการทำงานเป็นทีม เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกการทำงานจริง เลือกแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคนครนายก เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศทางวิชาชีพ และสร้างอนา